เอ่อก็ดีนะคะ รู้สึกว่าผิวอิ่มขึ้นค่ะ แล้วก็คอลลาเจนสร้างได้มากขึ้น รู้สึกว่าผิวแบบเนียนละเอียดขึ้น แล้วก็ ผิวเวลาแต่งหน้าแต่งหน้าง่ายขึ้นค่ะ ผิวแบบผิวดูอิ่มน้ำมากขึ้นค่ะ ถ้าเปรียบเทียบกับตัวอื่นนะ จริงๆปัญหาหลักๆของพี่อะนะคะ คือพี่เป็นคนที่ผิวแห้ง แล้วก็คอลลาเจนสร้างไม่ค่อยดี เพราะเป็นคนที่แบบปัญหาหลักๆ คือเราดื่มน้ำน้อยมากเลยค่ะ เราก็เลยเหมือนแบบแล้วเราก็ทานพวกของขนมหวานของหวานค่อนข้างเยอะแล้วมันทำให้ผิวของเราอะ sagging ก็คือเกิดหย่อนคล้อยเกิดเหี่ยวได้ง่าย แล้วตัวนี้มันเป็นสารตัวใหม่ที่เข้ามาคือมันเป็นสารในกลุ่มของกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน ซึ่งเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่พี่ก็มองว่ามันน่าจะตอบโจทย์ในส่วนของปัญหาตัวนี้ เพราะว่าเราลองตัวอื่นๆมาแล้ว มันดีในระดับหนึ่งแต่มันในเรื่องระยะเวลาที่คงอยู่อ่ะมันอยู่ได้ไม่นานเท่า เราก็เลยเอาตัวนี้ มาเป็น choice อีก choice หนึ่งในการเลือกของเรา แล้วพอพอทำเสร็จปั๊บผลลัพธ์ที่ได้มันก็ค่อนข้างที่จะ happy ค่ะ